ายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ทุกหมู่บ้านตำบลอีกด้วย การลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณดังกล่าว เป็นเครื่องยืนยันว่า คนระยอง จะร่วมใจกันเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และขอเป็นข้ารองบาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชตลอดไป ณ บัดนี้ นายอำเภอทั้ง8อำเภอของจังหวัดระยอง พร้อมด้วยตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มพลังมวลชน ซึ่งเป็นตัวแทนของราษฎรในพื้นที่ ได้พร้อมใจกันขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำรายชื่อของประสบนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดระยอง ที่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตน ขึ้นทูลเกล้าถวายต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และแสดงออกถึงความรัก และหวงแหน ในสถาบันพระมหากษัตริย์ในวันนี้ด้วย ซึ่งตรงกับวันที่สถาบันพระมหาชนกจังหวัดระยอง ได้ก่อตั้งขึ้นครบ3 ปี เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2555
พ่อเป็นเสาหลักของบ้านนะครับ บ้านของผมหลังใหญ่นะฮะใหญ่มาก เราอยู่กันหลายคน นะครับผมเกิดมาในบ้านหลังนี้ก็สวยงามมากแล้ว สวยงามและอบอุ่น แต่กว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ บรรพบุรุษของพ่อ เสียเหงื่อเสียเลือด เอาชีวิตเขาแลก กว่าจะได้บ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับจนว่าถึงวันนี้ พ่อคนนี้ ก็ยังเหนื่อยที่จะดูแลบ้าน แล้วก็ดูแลความสุขของทุกๆคนในบ้าน ถ้ามีใครสักคน โกรธใครมาก็ไม่รู้ ไม่ได้ดั่งใจเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วก็พานมาลงที่พ่อ เกลียดพ่อ ด่าพ่อ คิดจะไล่พ่อออกจากบ้าน ผมจะเดินไปบอกกับคนคนนั้นว่า ถ้าเกลียดพ่อ ไม่รักพ่อแล้ว จงออกไปจากที่นี่ซะ เพราะที่นี่คือบ้านของพ่อ เพราะที่นี่คือแผ่นดินของพ่อ ผมรักในหลวงครับ และผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ รักในหลวงเหมือนกัน พวกเราสีเดียวกันครับ ศีรษะนี้มอบให้พระเจ้าแผ่นดิน
จะขอจงรัก ภักดี ทุกชาติไป